นานมาแล้ว ใต้แสงจันทร์ที่ทาบทาลงบนหลังคาเรือนเก่าในกรุงราชคฤห์ มีหญิงคนหนึ่ง ผู้ซึ่งทั้งเมืองต่างกล่าวขวัญถึงความงามของนาง นางมีชื่อว่า สิริมา สิริมาไม่ได้งามเพียงผิวพรรณ หากแต่ดวงตาของนาง กลับสะท้อนความอ่อนโยนลึกล้ำ ดังบ่อน้ำใสที่แม้ถูกพายุซัด ก็ยังเย็นสงบอยู่ในความเงียบ ผู้คนมากมายแวะเวียนมาเพียงเพื่อได้เห็นรอยยิ้มของนาง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ภายใต้รอยยิ้มนั้น มีน้ำตาแอบไหลอยู่ทุกคืน สิริมาเป็นหญิงยากจนแต่กำเนิด นางเติบโตท่ามกลางความขัดสน ต้องดิ้นรนเพื่อตัวเองและน้องสาวอีกหลายชีวิต และเพราะความจนคือเงาที่ไม่ยอมปล่อยมือ นางจึงต้องจำยอมประกอบอาชีพโสเภณี ไม่ใช่เพราะเลือกแต่เพราะไม่มีอะไรให้เลือก ในยามค่ำคืน นางคือหญิงในม่านแพร แต่ในยามรุ่งอรุณ นางคือหญิงในชุดขาว ถือดอกบัวหนึ่งดอก เดินไปที่วัดด้วยดวงใจที่แน่วแน่ ใช่ แม้จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกิยะ หัวใจของสิริมา กลับไม่เคยหลงลืมธรรมะ ทุกวันพระ นางจะจัดดอกบัว ธูป เทียน อย่างเรียบง่าย เดินเท้าเปล่าบนทางดินไปถึงวัดที่ตั้งอยู่เชิงเขาเงียบสงบ นางจะยกมือพนมและกล่าวเบาๆว่า ข้าขอน้อมถวายดอกไม้นี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีใครเห็นนางในวินาทีนั้น นอกจากพระพุทธองค์และดอกไม้หนึ่งดอกที่อธิษฐานขอให้บานอยู่ในภพใหม่ แม้ผู้คนจะดูแคลน แม้บางเสียงจะกระซิบถึงอดีตของนางอย่างดูหมิ่นแต่นางไม่เคยตอบโต้ เพราะนางรู้ดีว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้กำลังหล่อเลี้ยงใจของนางให้ยังเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เพียงในร่างกาย แต่ในจิตใจที่ยังรู้จักอ่อนโยนและอภัย ค่ำคืนนั้น เมื่อพระจันทร์เต็มดวง เสียงระฆังวัดดังแผ่วเบา สิริมาได้นั่งหลับตาที่ลานวัดเงียบนั้น ราวกับได้คืนความสงบในวัยเยาว์ นางคิดในใจว่า ชีวิตของเราอาจไม่งดงามในสายตาใคร แต่ขอให้จิตใจของเราเป็นดอกไม้หนึ่งดอกที่มอบให้พระพุทธเจ้าในทุกภพชาติ และในความมืดเงียบสงัดนั้น พระจันทร์ส่องแสงลงมาบนนางอย่างนุ่มนวล ราวกับฟ้ากำลังโอบกอดหัวใจของหญิงคนหนึ่ง ที่แม้ชีวิตจะด่างพร้อย แต่ยังคงศรัทธาในความดีไม่เสื่อมคลาย คืนนี้ จงหลับตา และฟังเรื่องราวของนางไว้ในใจ เพราะหากวันหนึ่ง คุณรู้สึกว่าโลกนี้ไม่เหลือใคร ขอให้คุณระลึกไว้ว่า แม้เพียงดอกไม้หนึ่งดอกที่ถวายด้วยใจจริง ก็สามารถเปลี่ยนเส้นทางของวิญญาณ ให้ หลังจากวันนั้น วันที่ศิริมาเดินเท้าเปล่าไปยังวัด ในวันพระที่ฟ้าใส และหัวใจของนางเปล่งประกาย สิ่งหนึ่งได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในจิตใจของนาง มันไม่ใช่เสียงของโลก ไม่ใช่คำพูดของใคร แต่มันคือเสียงเงียบๆจากภายใน ที่กระซิบว่า พอแล้วเถอะ กลับบ้านเถอะ กลับสู่ธรรม ในเช้าวันหนึ่ง พระเถระผู้มากด้วยเมตตาได้เดินทางมายังหน้าชุมชนของนาง เสียงเทศนาแผ่วเบา แต่กลับกระแทกใจนางเหมือนเสียงสายฟ้า กรรมไม่เลือกคน บุญก็ไม่เลือกร่างกาย ผู้ใดกลับใจ ผู้นั้นย่อมเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ศิริมาเย็นนิ่ง น้ำตาไหล ดวงตาคู่นั้น เหมือนเห็นเส้นทางใหม่ที่ไม่ต้องแลกด้วยร่างกายต่อไป ในวันนั้นเอง นางวางผ้าแพรสีสวยลง เปลี่ยนเป็นชุดขาวเรียบ และตั้งสัจจะกับตัวเองว่า ขอให้ชีวิตนี้เป็นของธรรม ขอให้ข้าละวางความยึดมั่น และขอให้ข้าได้ชำระหัวใจนี้ ให้กลับมาใสสะอาดอีกครั้ง นางลาออกจากชีวิตเดิม รับจ้างกวาดวัด ล้างบาตร เป็นผู้หญิงธรรมดาในสายตาผู้อื่น แต่นางกลับเป็นผู้ชนะใจตัวเองในสายตาของพระ เช้าใดที่ไม่มีอาหารนางก็ยังยิ้ม เย็นใดที่ต้องนอนลำพังบนพื้นดิน นางก็ยังสวดมนต์ก่อนหลับตา เพราะสิ่งที่นางค้นพบ คือความสุขที่ไม่ต้องซื้อ วันพระ นางจะตื่นแต่เช้า จัดข้าวเรียบง่าย 2-3 คำ น้อมนำถวายพระสงฆ์อย่างนุ่มน้อม ไม่ใช่เพราะมีมาก แต่เพราะศรัทธาเต็มเปี่ยม และสิ่งที่งดงามที่สุดคือ ไม่มีใครมาบอกให้นางทำ ไม่มีรางวัล ไม่มีเสียงปรบมือ แต่ใจของนางเต็มไปด้วยดอกไม้แห่งกุศล ทุกครั้งที่เดินไปวัด นางจะกล่าวกับตัวเองว่า ข้าขอเดินทางนี้ แม้ไม่มีใครเดินตาม ข้าขอบูชาธรรมนี้ แม้ไม่มีใครเห็นคุณค่า และข้าขอชำระบาปของตน แม้ไม่มีใครให้อภัย ไม่มีการกลับไปอีก ไม่มีความลังเล มีเพียงความสงบ ที่เริ่มเติบโตจากรากเล็กๆในหัวใจของนาง สิริมาคนเดิม ไม่ใช่หญิงงามที่ใครกล่าวขาน แต่คือหญิงผู้เปล่งแสง แม้ยืนอยู่ท่ามกลางความมืด ในค่ำคืนนี้ หากคุณเคยหลงทาง เคยผิดเคยพลาด จงอย่าลืมว่าหัวใจของคุณยังสามารถกลับมาเป็นดอกไม้ได้เสมอ แม้ดินจะสกปรกเพียงใด แต่หากเมล็ดพันธุ์งอกจากใจที่ศรัทธา ย่อมสามารถผลิดอกงามที่หอมเกินใคร หลับตาลงเถิดคืนนี้ และปลูกดอกไม้หนึ่งดอกไว้ในใจคุณ หลายปีผ่านไป สิริมา หญิงผู้อ่อนโยนที่เคยล้างใจด้วยดอกไม้และศรัทธา ได้ล้มป่วยด้วยโรคชรา ไม่ใช่ความกลัวตายที่ฉุดเธอไว้ แต่เป็นความอิ่มเอมที่ได้ทำดี อย่างไม่มีเงื่อนไข เธอหลับตาลงในยามเช้า พร้อมบทสวดพุทธคุณในใจ และลมหายใจสุดท้าย เบาเสียจนเหมือนดอกไม้ปลิวหล่น เธอจากไปอย่างสงบ แต่เรื่องราวของเธอเพิ่งจะเริ่มต้น สิริมาลืมตาขึ้นอีกครั้งท่ามกลางความรู้สึกเบาสบายยิ่งกว่าฝัน ไม่มีความเจ็บ ไม่มีร่างกาย มีเพียงรัศมีของความสุขอันบริสุทธิ์ที่โอบล้อมเธอ ที่นี่คือที่ใด นางเอ่ยเบาๆ เธออยู่ที่นี่แล้ว ในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ผลแห่งการถวายดอกไม้ด้วยใจบริสุทธิ์ และการกลับใจที่แท้จริงนำพาเธอมาถึงที่นี่ สิริมา ผู้เคยยากไร้ ผู้เคยอาบน้ำตาแทนโลชั่น ผู้เคยถวายเพียงดอกไม้ด้วยใจเปี่ยมศรัทธา วันนี้เธอเป็นนางเทพธิดาบนชั้นฟ้า มีวิมานเป็นทองคำ มีผ้าทิพย์ห่มกาย และมีดอกไม้แห่งบุญเบ่งบานอยู่ในหัวใจ เธอยิ้มอีกครั้ง แต่ไม่ใช่รอยยิ้มเพื่อเอาใจใคร เป็นรอยยิ้มของผู้ที่ให้อภัยตัวเองได้แล้ว ข้าเคยเป็นหญิงที่ไม่มีใครอยากฟังเสียง แต่ข้าศรัทธาว่า เสียงของใจที่ดีแม้เบาที่สุด ก็สามารถเปลี่ยนทางของวิญญาณได้ และนับแต่นั้นมาในทุกคืนจันทร์ กลิ่นดอกไม้ทิพย์จากสวรรค์ชั้นที่ 5 จะลอยลงมายังโลกมนุษย์ ปลอบประโลมหญิงทุกคนที่เคยเจ็บปวด เพราะแม้ดอกไม้หนึ่งดอก หากถวายด้วยหัวใจที่แท้จริง ก็อาจกลายเป็นสะพานสู่ฟากฟ้าได้ คืนนี้ หากคุณกำลังรู้สึกไม่ดีพอ กำลังรู้สึกว่าทุกอย่างช้าเกินไป หนักเกินไป ขอให้คุณหลับตาลง แล้วนึกถึงหญิงคนหนึ่ง ผู้เคยผิดพลาด แต่ไม่เคยหมดศรัทธา หญิงที่เคยไม่มีอะไร แต่มีหัวใจที่ยังเลือกจะดี ขอให้เรื่องราวของสิริมา คือดอกไม้ดอกหนึ่งในใจคุณเบ่งบาน แม้ในความมืดของคืนที่เงียบที่สุด เรามาถึงบทสุดท้ายของเรื่องราวหญิงผู้หนึ่ง หญิงที่เคยเป็นเพียงผู้ให้ดอกไม้ แต่กลับเปลี่ยนชะตาชีวิตด้วยใจที่บริสุทธิ์ สิริมาสอนให้เรารู้ว่า ความดีไม่ว่าสายแค่ไหน ก็ยังเริ่มต้นได้ การกลับใจงดงามกว่าการไม่เคยพลาด ดอกไม้หนึ่งดอก อาจกลายเป็นดอกไม้ของจักรวาล ถ้าถวายด้วยใจแท้ ในโลกที่รีบเร่ง ในสังคมที่ตัดสินกันด้วยรูปลักษณ์และอดีต สิริมา คือเสียงเบาๆที่เตือนเราว่า อย่าเพิ่งตัดสินใครจากสิ่งที่เขาเคยเป็น เพราะทุกคนก็เหมือนดอกไม้ที่กำลังเติบโตจากดินของตัวเอง หากคุณยังรู้สึกผิดกับบางอย่างในอดีต ขอให้คุณอภัยตัวเอง อย่างที่สิริมาเคยทำ และจงจำไว้ว่า ทุกคืน คือโอกาสให้เราเริ่มต้นใหม่ และทุกการตื่นขึ้น คือพรจากชีวิตอีกครั้งหากคืนนี้คุณรู้สึกสงบมากขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้เรื่องนี้ได้เป็นดอกไม้กล่อมใจสำหรับคุณ และหากคุณอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวธรรมะอื่นๆที่กินใจ ฟังแล้วหลับสบาย คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ชื่อเรื่อง ช่วงชีวิต หรือความในใจของคุณ อาจกลายเป็นเรื่องราวตอนต่อไปก็ได้ ขอให้คืนนี้คุณมีความฝันที่อ่อนโยน หลับในความเบา ตื่นในความหวัง และเป็นดอกไม้ที่สวยงามที่สุดในสวนแห่งชีวิตของคุณเอง จากใจธรรมะเงียบ เสียงที่ไม่ดังก้อง แต่หวังว่าจะก้องในหัวใจคุณ ไปอีกนาน ขอบคุณที่หลับไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในความสงบครั้งหน้า ลาก่อน ผู้มีบุญ